ภาพมุมสูงนะคะจะเห็นระดับน้ำจำนวนมากในเขื่อนลำตะคองที่ไหลล้นสปริงเวย์ลงพื้นที่ท้ายเขื่อนบริเวณหมู่บ้านท่างอยตำบลจันทึกอำเภอปากช่องจังหวัดนครราชสีมาน้ำท่วมสูงประชาชนและสัตว์เลี้ยงในพื้นที่อยู่ในสภาพติดเกาะวัวควายขาดแคลนอาหารมาหลายวันไม่มีหญ้าแห้งกินเป็นอาหารเจ้าหน้าที่ต้องนำฟางอัดแห้ง 20 แท่งใส่เรือหางยาวไปแจกจ่ายบรรเทาความเดือดร้อนและยังนำถุงยังชีพไปช่วยเหลือประชาชนในพื้นที่ ขณะที่พื้นที่ของภาคใต้มีคำเตือนให้ระวังฝนตกเพิ่มในหลายจังหวัดขณะที่จังหวัดสงขลาฝนตกลงมาอย่างต่อเนื่องน้ำในคลองอู่ตะเภาซึ่งเป็นคลองสายหลักของอำเภอหาดใหญ่ปรับเพิ่มสูงขึ้นทำให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นมีพื้นที่ที่ใกล้เคียงกับคลองต่างเร่งติดธงประกาศเตือนภัยให้ประชาชนติดตามสถานการณ์และประกาศของกรมอุตุนิยมวิทยาภาคใต้ฝั่งตะวันออกเฝ้าระวังน้ำฝนน้ำท่าและน้ำล้นตลิ่งค่ะ